You are listening to D J J R in the mix.
ว่าสเต็ปกันดีช่วงนี้เข้ามาเลยนะเออโชว์มาเลย ด้านซ้ายไฟสว่างไปหน่อยก็ มาด้านขวาก็ได้มืดหน่อย เดี๋ยวให้ร้านค้ากดไฟลงให้หน่อย ร้านไอ้ไฟ ที่ส่องออกมานะกดให้มันลง ร้านค้าร้านค้า ฝั่งซ้าย กดให้มันส่องสินค้าเราก็พอแล้ว
You are listening to D J J R in the mix.
มาเข้ามาช่วงนี้ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับมาสังเกตการเฝ้า อำนวยความสะดวกทีมงานนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วย มาทุกครั้งเจอท่านผู้ใหญ่ทุกครั้ง